ในรูปมันอาจจะดูเหมือนรุนแรงเนาะไอ้ฝั่งกับพี่หวานก็สนิทกันอยู่แล้ว พอเล่นกันเสร็จตรงนั้นก็มีการพูดคุยสัมภาษณ์ปกติตอนเกิดเรื่องหรือทวิตเยอะๆพี่หวานก็โทรมา ไม่เคยเลย ไม่เคยโกรธพี่หวานเลย
เรื่องดราม่ากับพี่หวานเจี๊ยบ
อ่า
เป็นยังไงบ้างอะตรงนั้นพอคนเอามา
เฟิร์นเห็นเหมือนกันค่ะเห็นรูปในรูปมันอาจจะดูเหมือนรุนแรงเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้มีอะไรเฟิร์นกับพี่หวานก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
จริงๆในคลิปนั้นก็คือจริงๆพี่เขาก็ไม่ได้กระชากแรงถูกไหมมันเป็นเหมือนแบบ
ใช
acting เราด้วยใด
่ ใช่
การแสดงกันหมด
โอ้จริงๆมันไม่มีอะไรค่ะจริงๆตอนเกิดเรื่องหรือทวิตเยอะๆพี่หวานก็โทรมาคุยแล้วก็แบบขอโทษจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่แล้วพอเล่นกันเสร็จตรงนั้นก็มีการพูดคุยสัมภาษณ์ปกติค่ะ
ๆพี่หวานเครียดไหมพอจากที่แบบเป็นกระแสแล้วคนไปโจมตีพี่หวานว่าพี่หวานอะไรเงี้ย
เขาน่าจะเป็นห่วงหนูมากกว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนูต้องออกมาตอบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกแม่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล
แต่ส่วนตัวเวลาเฟิร์นเล่นกับเพื่อนหรือคนที่สนิทอะมันก็จะเป็นแนวๆนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบบางทีก็ไม่ตั้งใจเนาะบางทีเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกไปมันดูเป็นยังไงอย่างเงี้ยพี่หวานก็ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่ต้องดราม่าเนาะ
ใช่ไม่มีอะไรค่ะ
เฟิร์นไม่ได้โกรธพี่หวาน
ไม่เคยเลยไม่เคยโกรธพี่หวานเลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะและนี่คือการสัมภาษณ์นะคะของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ เออ เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ